ภาษาอังกฤษว่า King of Mountain นะ เขาเป็นเจ้าแห่งภูเขา วันเวลาเขาตายเขาจะต้องหาสถานที่ เหมือนคนจีนน่ะเห็นไหม เขาหาที่ทำฝังศพฮวงซุย อันนี้มันก็หาสถานที่ ที่ว่ามัน บนภูเขาอ่ะ บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องเลือกหากันเหมือนที่เราไปไอ้ ไอ้วัดภูเห็นไหม มันเลือกไอ้ที่ ไอ้เนี่ยเป็นไอ้ ศิวลึงขึ้นไปหินธรรมชาตินะไม่ใช่ไปสร้างมันหินขึ้นไปเงี้ย มีอยู่อันเดียวอ่ะเนี่ย เขาเลือกแล้วอย่างมันก็ต้องการขยายอาณาเขต เนี่ยถ้าสุสานเราอยู่นี่ก็ขยายไปข้ามเวียดนามไปเอานู่นได้ ก็ไม่ได้คิดเหมือนเรา เขาคิดแบบกษัตริย์ เนี่ยที่จะขยายอาณาเขตจะยิ่งใหญ่คิดแบบเขาอะ
คือในเมืองไทยมีภูเขาหลายลูก แต่ทำไมท่านถึงฟันธงว่านี้คือ
คือ ไอ้ภูเขาอื่นมันมีเยอะแยะแต่ว่า มันไม่มีลักษณะที่ เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ เนี่ยเสียดายว่าถ้าเรามาตอนเช้ามืดนะ เนี่ยไอ้ภูเขาว่ามันอยู่ใน เมฆมันคลุมหมดเลยนะ
บนสูงสวรรค์
เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยเนี่ยไอ้ที่ เนี่ยบนนี้คลุมหมดเลยนะ มันเขาเลือกไอ้เนี่ยเป็นที่ที่
เอาตรงๆมองแม่ดีๆมองดี
เหมาะสำหรับที่จะฝังศพเขา เขาแสวงหาพวกกษัตริย์โบราณเนี่ย แล้วก็ เลือกหาที่ตั้งเมืองที่มันมีภูเขาอยู่ในเมือง ไปอยู่ในกรุงเทพไม่มีภูเขาก็ทำภูเขาทองขึ้นมา จำลองขึ้นมา <laughs> เขาทำอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็เลียนแบบกันมาอย่างเงี้ยสองสามพันปีแล้ว
แต่สีสีพุทเทศวรเนี่ยทำไมอยู่ข้างล่าง
อะไร
สีพุทเทศวร เกียวทินอยู่
นะ
เกียวทินอยู่ทำไมอยู่ด้านล่าง
เพราะว่าเขาเป็น องค์ที่สองไม่ใช่ปฐมกษัตริย์ไง ถือองค์แรกเป็นองค์สำคัญ องค์นั้นเป็นเพียงองค์องค์หนึ่งที่มาช่วยแก้ไขเท่านั้น ก็ต้องอยู่ตรงภูเขาข้างล่าง ตามลำดับชั้นเขาอะ ลำดับศักดิ์เขามันไม่ถึงขนาดว่าเป็น ไอ้รามเทพนะก็ถือว่าปฐมกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ ไอ้ที่ เราไปที่ปากใต้นะไอ้บนภูเขา ที่มี
นารายณ์
พระนาพระพรหมอยู่ไอ้พระวิษณุอยู่นั่นแหละพวก ที่ฝังศพจตุคามเขา
อยู่บนสุดเลย
แต่ไม่รู้องค์ไหนนั่นเขานั้นแหละ
ลงไปดูแล้ววางภาคนูนต่ำภาคนู่นอะ
แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนใช่ไหม
แม่ก็ลงไป
ไม่รู้องค์ไหนแต่มันมีอยู่หลายหลายองค์นะไม่รู้องค์ไหนไม่รู้อยู่ตรงไหนองค์จริงมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แล้วมันลักขโมยไปขายฝรั่งกัน เนี่ยเขาเห็นไหมเขาหาที่อย่างนั้นน่ะ ซึ่งมันคนเดี๋ยวนี้มันคิดไม่ถึงว่าเป็นไปอย่างนั้นคุณต้องศึกษาประวัติศาสตร์แล้วถึงจะรู้ แล้วถึงจะศึกษาประวัติศาสตร์แบบไอ้พวก ไอ้โบราณคดีเนี่ยมันก็ไม่รู้ ว่ามันชาวเรียนแบบฝรั่งไอ้ฝรั่งมันรู้อะไรมันไม่รู้ มันนับถือพระเยซูไง <laughs> ไม่รู้อะไรนับถือพระเยซูพระเจ้าสร้างโลกนี่บ้าแล้วไปตามมันได้ไงฝรั่งอ่ะ ไอ้นี่เขาที่ว่าบนภูเขาเนี่ยเขา สมมุติว่าเป็นภูเขาหิมาลัย เพราะภูเขาหิมาลัยมันอยู่แต่ในอินเดียนะ แต่เขาคิดว่าที่เขาอยู่เนี่ยเขาตั้งที่ไหนก็ได้เป็นภูเขาหิมาลัย นะที่ชยาเนี่ยก็มีภูเขา หลังวัดพระพุทธทาสเขาเรียก ภูเขาหิมาลัยเหมือนกัน ก็สมมุติขึ้นมาเขาไม่มีก็ตั้งขึ้นมาให้มันเป็นอย่างนั้นเพราะมันจะเกี่ยวกับ ความศักดิ์สิทธิ์และความเชื่อถือของคนเนี่ย ไม่งั้นประชาชนก็ไม่นับถือ
ท่าน มาเห็นทรบรรพต
นะ
มาเห็นทรบรรพต
มันอยู่ตรงนี้เลยเห็นมันเพราะเลยนี่เลยนี่ไปเนี่ย
อยู่ของของเขมร
ถ้าอากาศมันใสเนี่ยเห็นเลยยอดมันโดมาในตรงเนี้ย
ของของของไออยู่ฝั่งไทยนี่เหรอครับ
ฝั่งเขา
อ๋ออยู่ฝั่งเขา
ฝั่งเขา แล้วมันขึ้นมาบนนี้
มาเห็นทรบรรพต
นี่อยู่แถวนี้เลยถ้ามัน ไม่มีฝ้านะมันเป็นยอดเขาอีกนี่ขึ้นมา ภูเขาพนมกุเรน แล้วมันตั้งชื่อเป็นมเหนบรรพต แปลว่าภูเขาทองนี่ แล้วมันก็สร้างเมืองตรงนั้นน่ะ แล้วขึ้นมาบนนี้
ไม่ไม่ใช่ฝั่งไทยเหรอครับมเหนทรบรรพต
เมื่อก่อนมันไม่เป็นฝั่งไหนอ่ะ เดินไปเดินกันมาไม่มี <laughs> ไม่มีเส้น กั้นอาณาเขตไม่มีพาสปอร์ต ไปมากันได้ทั้งนั้น ไอ้เพิ่งจะมามีแบบนี้เมื่อฝรั่งมันเข้ามา เมื่อก่อนไม่มีพรมแดน บอกเขตกูถึงโน่นถึงนี่ไม่รู้ตรงไหน แล้วแต่ใครที่อยู่ตรงไหนจะยอมรับอำนาจของ กษัตริย์ องค์ไหนมันไม่มีใครรู้ อย่างของเราเนี่ยไปอยู่พม่าเยอะแยะเลยมันไม่อยู่กับกษัตริย์เรา แต่กษัตริย์เราไม่ดีมันไปอยู่กับพม่าซะไอ้พม่าก็หนีมาอยู่กับเราอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกษัตริย์ต้องมีสถิตราชธรรม คนเลยจงรักภักดีแล้วสมัยโบราณเนี่ย คนไทยเยอะเลยที่หนีก็ไปอยู่ในป่า เพราะว่ามันถูก ไอ้พวกขุนนางพวกกษัตริย์กดขี่ข่มเหงเขาไปขึ้นก็ไปอยู่ในป่า ไล่จับเขาพาครอบครัวหนีเขาก็ไม่อยู่เยอะเลย
ท่านครับ ตอนนี้ศิวลึงศรีสิขเลศวรกับศรีพัทเลศวรยังอยู่ที่ปราสาทพระวิหารไหมครับ
เรื่องไหน
ศิวลึงศรีสิขเลศวรกับ ศรีพัทเลศวรยังอยู่ที่ปราสาทพระวิหารไหมครับ
ไม่รู้มันไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่า
ตอนที่ท่านไปดูล่าสุด
ใครมาถอนมาลักขโมย ไอ้พอผ่านเวลามาอย่างนี้เราไม่รู้วันไหนเป็นวันไหนแต่ว่าในจารึกเขามีแต่ว่าไอ้ตัวจริงไม่รู้มีหรือไม่มีไม่มีใครรู้ แล้วพอสมัยฝรั่งเข้ามา มันก็จ้างคนให้ลักขโมยเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์มันไง ในของจีนน่ะมันลักกันหมดเลย
เอาไหม
จีนมันตาม
เหนื่อยเดินลงไปดูภาพ
ลักใครลักของมันเอาไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์มันมีบอกกันหมดว่าจีนเนี่ย
ใช่
เขารักสิ่งของเขา
อย่างนี้ประวัติของเราก็ ใกล้ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ อย่างที่ท่านเจาะไอ้ประวัติศาสตร์
อันนี้ใกล้นะใกล้ใกล้ความจริงแล้ว
ใกล้ความจริงแล้วนะฮะ
ใกล้ความจริงผมก็เพียงแต่ว่า พวกนักวิชาการเนี่ยต้องไปค้นหาต่อ แล้วต้องวิจัย ให้เป็น ทำหลักวิชาการเลย ไอ้ผมพูดผมพูดได้แต่ว่า ถ้าพอเป็นวิชาการเขาต้องไปวิจัยและมีอ้างอิง และทั่วโลกต้องยอมรับ ทีนี้มัน ไอ้ที่ทำกันมาเนี่ย มันทำผิดผิดทั้งนั้นเลยมันก็ยอมรับเพราะว่า เพราะว่ากรมพระยาดำรงพูดมันเชื่อแล้ว อย่างนี้กรมพระยาดำรงก็ทำให้ผิดหมดนั่นนะ เพราะไปเชื่อแก ความจริงแกไม่ได้บอกให้เชื่อแต่มันเสือกไปเชื่อแกเองอ่ะ ทีนี้พอ กรมพระยาดำรงพูด ก็ไม่มีใครกล้าเถียงเพราะท่านเป็นเจ้า และที่ซ้ำร้ายหนักนั่นไปอีก ลูกกรมพระยาดำรงคือ หม่อมสุพัฒนดิต ไอ้เซเดพาไปเรียน โบราณคดีที่ฝรั่งเศส
ไปกันใหญ่
กลับมาเป็นผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็มาเป็นคณบดี ไอ้โบราณคดี ในมหาวิทยาลัยศิลปากร
หรือว่าก่อนใช่
ใครไปพูดที่ขัดกับกรมพระยาดำรงเลย มันให้ตกหมดอ่ะ เนี่ยแล้วใครจะไปกล้าเถียง และแกฉลาดที่จะทำดีนักศึกษา เนี่ยถ้าว่า ทำตามแกที่อะไร แกก็โปรดปรานให้คะแนนเนี่ย
อ๋อ เลยเสียหมดเลย
ทิพหายไม่มีเหลือเลยประเทศไทยเนี่ย นี่คือความหายนะไม่มีใครกล้าพูด ทีนี้ไอ้ที่ผมรู้เพราะผมอยากรู้บ้านผมอ่ะ มันมาบอกว่าผมเป็นคนไทยอย่างนี้ บอกกูไม่ใช่ไทยอย่ามึงจะไม่เป็นสักไม่เป็น แล้วก็หาสิเห็นไหมไอ้อย่างเงี้ยไทยที่ไหน
ขาวอวบขนาดนั้น
เนี่ยผิวอย่างเงี้ย ว่าผิวทองแดงไงพวกสยามไงสยามแปลว่าทองแดง
ใช่ ใช่
แปลว่าผิวดำแดง
ผิวดำแดงอะนะ
คำว่าสยามเนี่ย
มาสายเดียวกันไง
แต่ผิวออกสีดำแดงนะเรียกว่าสยาม ถ้าดำเนี่ยไม่ใช่แล้วพวก
อ่าใช่
ไปอีกพวกแล้วเนี่ย พวกที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรประมาณ สิบองศา และอยู่ในเขตมรสุมผิวจะดำแดงพวกเนี้ยพวกสยาม ถ้าไปลงไปถึงไอ้ศูนย์สูตรมันดำเลย
ดำเลยใช่
อินโดนีเซียดำมืดเลยนะเป็นเป็นแอฟริกาเลยเนี่ย
ใช่ แอฟริกาพวกเนี้ยจะดำ
มันคน มันมาเขียนผิดๆเราก็อยากจะรู้ เราก็ค้นหามึงจะมาเหมาให้กูเป็นคนแต่กูไม่เป็น ผมปฏิเสธมาตลอดว่าผมไม่ใช่คนไทย ผมเป็นคนสยามเพราะความนึก รู้สึกนึกคิดจิตใจผมจะไม่เหมือนคน คนไทย เราจะกล้าหาญเราจะพูดตรงไปตรงมาไม่กลัวใครอะไรอย่างนี้ ศรีวิชัยมันนักรบทางนั้นเนี่ย ไอ้พวกนี้มันปลิ้นปลอกกลับกอก ทำดีต่อหน้ารับหลังมันแทงอย่างนี้เราไม่มีตรงไปตรงมา รักก็รักไม่รักก็บอกกูไม่ชอบมึงอะ มึงเอาไงก็เอา นี่คือความเป็นมาของชาติเรา
เราจะได้เป็นหนุ่ม
และพวกภาคกลางเนี่ยก็เป็นพวกละโว ไม่ใช่ไทย ไม่มีคนไทยในประเทศนี้มันคิดขึ้นมาเอง เป็นพวกละโวละโว ไอ้พวกละโวส่วนหนึ่ง มันอยู่ฝั่งตะวันตก ใช่ไหมใต้พม่าเป็นละโวพวกหนึ่ง พอไอ้พวกนั้นถูกยึดไปก็กลายเป็นมอญนะ กลายเป็นมอญความจริงพวกนั้นเป็นละโวเหมือนกันเหมือนไอ้คนไทย อยู่ในมาเลเซียมา อังกฤษเอาไปตั้งเป็นประเทศมาเลเซียขึ้นมาใหม่
ใช่
ไอ้คนไทยในมาเลเซียแล้วแขกมาเลเซียเนี่ยมันบอกผมคนไทย
ใช่
คนสะเดาไปมีวัด
อ่านั่นแหละ
คนสะเดามีวัดวัดสวยด้วยนะแถวนั้นนะไม่มาเลย
มันคือเราตั้งหลักประวัติศาสตร์เราไม่ถูกพอไม่ถูกอะไรอะไรมันไม่ถูกหมดเลยเนี่ย
เพี้ยนหมดเลย
มันผิดไปหมดแล้วเถียงกับใครก็ไม่ได้ พอไปประชุมนานาชาติมันก็ ก็เถียงเขาไม่ออก เพราะตัวเองไม่มีหลักว่าอ้าวไหนมึงบอกเป็นคนไทยมาจากใต้ของจีนไหนเงี้ย
ไม่รู้มายังไงอะไม่มีหลักฐานยืนยันจากเขา
ก็เจ็ดร้อยปีไอ้นี่มัน พอเขาพระวิหารก็ไปเลยก็เถียงไม่ได้ ได้ไปพูดเขาไงเขมรบอกของมันนะ
ใช่
เนี่ยตอนนี้เราพูดได้ไม่ใช่ของมึง
ไม่ใช่
ของไอ้พวกศรีสะเกษนี่
ใช่
ไอ้นี่ไม่ใช่เขมรไอ้พวกกุย
เออ
เขาไปเป็นกษัตริย์ของมึงแล้วก็มาทำไว้ เราเถียงได้ไง เนี่ยพอรู้ว่าประวัติศาสตร์เราเถียงเนี่ย เนี่ยแล้วก็ เรามาเนี่ยก็มาชวนคนศรีสะเกษให้เถียง มาทวงคืนไม่ได้ก็ช่างหัวมันกูทวงไว้ก่อน
อย่างน้อยก็ได้ได้มีปากมีเสียงบ้างนะคะ
นี่ พวกกูไปสร้างไว้ เนี่ยเราไม่แน่ว่า ร้อยปีสองร้อยปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะรวมกันได้
ก็ได้นะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องถูกว่า เขียนให้ถูกไว้ก่อน เนี่ย พอศรีวิชัยมาไว้อินโดนีเซียเนี่ย ผมก็เถียงนี่ อยู่ที่ ปากใต้เลยศรีวิชัย เนี่ยและปากใต้เนี่ยคือสยาม เนี่ยไม่มีใครเคยเถียงเนี่ยเราเถียงเราหาหลักฐานมา ไม่ใช่พูดทรงเดชไม่ใช่พูดว่าอยากให้ศรีวิชัยอยู่ที่ปากใต้ไม่ใช่ ถ้าหลักฐานว่าอยู่อินโดนีเซียเราก็เราก็รับอินโดนีเซีย ทีนี้หลักฐานมัน ว่ามันไม่ใช่อะแล้วมึงเอาว่าใช่มาดูสิ ทีนี้เรา ไม่มีเวลาตอนเราหนุ่มๆเรามาตอนเราปลดเกษียณแล้วก็ต้องให้อาจารย์เสปนันท์นะไป เขายังมีรับราชการอยู่เลยไปเถียง เนี่ยมาตอนนี้ แกก็ไปเขียนใช่ไหมแล้วใครเถียงแกออก หลักฐานมันชัดเจนจีนก็บันทึกไว้อย่างนี้ไม่มีทางเลยเพราะภาพที่ ในแฟ้มที่ผมแจกพวกคุณนะ คุณหาดูที่อื่นไม่ได้นะ
ครับ
ไอ้พวกศิลปากรมันก็ไม่มี ผมซื้อสะสมหนังสือพวกนี้ไว้ตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว เนี่ยฝรั่งก็ไปถ่ายมาก็ไปซ้ำมาเนี่ยคนไทยไม่รู้เรื่องอะไร หนังสือเล่มตั้งพันสองพันบาทอะผมซื้อเก็บไว้ตั้งนั้นแล้วมาศึกษา เพราะนี่ เราก็ พวกคุณสงสัยแล้วผมไปเอาภาพมาจากไหน ที่บ้านผมอ่ะ เป็นหนังสือเต็มเลยผมซื้อมาตั้งนั้น ซื้อมา สี่ห้าสิบปีแล้ว ซื้อสะสมมา ไม่ใช่มาทำเดี๋ยวนี้ผมทำมานานแต่ว่าพอ กล่าวว่าผมมีเวลาเมื่อไหร่เราศึกษารายละเอียด เนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นภาพเป็นภาพที่หายากทั้งนั้น เนี่ยอย่าง ไอ้ เฉินเฉินหลงก็เขียนภาพราชทูต ราชทูตกรุงศรีอยุธยาคนสุดท้ายไปแล้วกลับไม่ได้กรุงศรีอยุธยาแตก ติดอยู่ในจีน แต่เฉินหลงก็เขียนให้เขียนภาพไว้ใช่ไหม เสียมหลงก๊กแต่เดิมชื่อว่าเชียโทก๊ก แปลว่าประเทศดินแดงหาไม่เจอตรงไหนเนี่ยก็บอกนี่อยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย เนี่ยพวกเราไปเหยียบมาแล้วดินแดง ยังรอเวลาว่า เมื่อไรพวก เวียงสะ เรียกร้องให้ขุดค้น เมืองโบราณเขาอะ ไอ้เมืองนั้นอาถรรพ์ขุดค้นไม่ได้เมื่อก่อนเนี่ย ไอ้กรมศิลปากรเข้าไปขุดค้น ไอ้พวกคอมมิวนิสต์ไปตั้งฐานอยู่เต็มเลยมันไม่ค้น มันไม่ขุด เนี่ยพอไอ้พวกคอมมิวนิสต์ไม่มีจะไปขุดชาวบ้านไม่ขุดเนี่ย ขุดมาไม่ได้นะตรงนั้นแห่งเดียวเนี่ยเพราะ ขุดขึ้นมา จะได้รู้อะไรเป็นอะไรเนี่ย เราก็ไปยุชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ผมว่าเขายอมไม่ขุด แต่ว่าจะต้องสร้างพิพิธภัณฑ์ไว้ที่นั่น ไม่ใช่ขุดแล้วมันขนมาไว้กรุงเทพอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำของเราอยู่ ตอนนี้ผมว่ามัน มันชักใกล้ความจริงแล้วเพราะว่ามันเนี่ยจุด ตั้งแต่บ้านเกิดจตุคามรามเทพมาถึงที่ฝังอัฐิของจตุคามรามเทพแล้ว เนี่ยที่เราเดินทางกันมาเนี่ย แล้วจะมาเถียงว่าแล้วแล้วรู้ได้ไงว่า ฝังไอ้อัฐิจตุคามรามเทพบอกเรารู้แต่ว่ามัน ยังไม่มีหลักฐาน เป็นความเชื่อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วก็เล่ามาใช่ไหม จะรู้ความจริงต้องพิสูจน์จริงไม่จริง จะพิสูจน์ได้ไงฟูนันอยู่ที่ไหน ถ้าฟูนันอยู่ทางตอนใต้ของเขมรเหมือนเซเรว่าเราผิด ถ้าอยู่ตรงนี้ แล้วมายังไงแล้วเมืองหลวงอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไอ้สีไอ้ไอ้ไอ้เพชรบูรณ์ตรงนั้นเองมันเดินตัดเขามาเนี่ยไม่ใช่ไกลที่ อย่างนี้ เราเถียงได้ แต่คนอื่นไม่มันไม่รู้มันเถียงมันไม่รู้วิธีการอะไรเนี่ย
กดเลยลูกกดเลย ไม่เห็นพ่อคนเดียวแล้วเอาใหม่เอาใหม่ มันพักหน้าจอ
เพราะพวกเราเนี่ยเป็นพวก สร้างประวัติศาสตร์ เราทำรูปจตุคามรามเทพแล้วเราสร้างประวัติศาสตร์ เนี่ยไอ้ใต้ฐานจตุคามเนี่ยเป็นหอประวัติศาสตร์ต่อไปเป็นรูปหมด ซึ่งคน รุ่นหลังจะไปศึกษาต้องไปศึกษาที่นั่น ศึกษาลวดลายศิลปะที่ต้องไปศึกษาที่นั่น เนี่ยเพราะเราถึงบอกว่าไอ้ ไอ้ ปราสาท ขอม มันสร้างกันเลียนแบบศรีวิชัยทั้งนั้น ทีนี้ตอนนี้วันนี้ที่คุณไปที่ไอ้
กำแพงใหญ่
วัดปราสาท
อ๋อ
วัดปราสาท เห็นไหมเจดีย์สามองค์
สามองค์ที่มี
นั่นแหละผมว่าเป็นเจดีย์ ทรงปราสาทที่ คนศรีสะเกษ คิดสร้างขึ้นมาเอง เป็นศิลปะบริสุทธิ์ของศรีสะเกษไม่มีของเขมรไม่เจือปนเลย คุณเห็นไหมทำสวยงามไหม
เมื่อเช้า
ไม่มีเลยเป็นศิลปะของเขาเลย เนี่ยผมก็ยุอาจารย์บอกให้เอาเนี่ยมาเป็นตัวแบบ แล้วสอนให้คนศรีสะเกษรู้เป็นศิลปะบริสุทธิ์ของเขา เขมรมันมาทำกำแพงไว้เฉยใช่ไหม ไอ้กำแพงศิลาแลงเนี่ยเป็นของเขมร แต่มันไม่ได้ไปดัดแปลงปราสาทปราสาทยังเหมือนเดิม เพราะมันก่อด้วยอิฐ เนี่ยแล้วรูปทรงสวยงาม ผมว่าอันนี้แหละ ต่อมาพวกลาวเนี่ยมาเห็น เขาก็ไปสร้างปราสาทไอ้ไอ้ไอ้ปราสาทพนมไง ผมเที่ยวหาว่าไอ้ปราสาทพนม
คล้ายๆเออแต่เหมือนจริงเนาะ
มันเอามาจากไหน ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะพวกเรามันลงมาจากทางโน้น ลงมาจากไอ้ หนองแสนู่น ลงมาประวัติศาสตร์มันมีของเราเนี่ยแล้วมันมาทำงี้ได้ไง ต้องไปหามันจากไหนไหนเงี้ยเราก็เที่ยวหาเนี่ย เนี่ยผมมาดูมาสามสี่สิบปีก่อนนะผมมาดูเนี่ย ก็ว่าคง เขาคงลอกเลียนไปจากอันนี้ เนี่ยแล้วก็ ไอ้ปราสาทไอ้ไอ้พระธาตุพนม ต่อมาพระเจ้าชัยเชษฐาก็ ลอกเลียนไปทำไอ้ไอ้พระธาตุเวียงจันทร์ไง เนี่ยเขาก็ดูแบบนี้ไปทำกันอย่างนี้ นั่นแหละไอ้พระธาตุ ไอ้ที่เวียงจันทร์มันมีประวัติศาสตร์ชัดเจนว่า พระชัยเชษฐาธิราชเป็นผู้ ผู้สร้างขึ้น แล้วพระชัยเชษฐาเขาก็ แผ่อาณาเขตลงมาในพวก ไอ้พวกคนพื้นเมืองตรงนี้ไอ้ ไอ้พวกชาวป่าไอ้อัตตปือ ไอ้ที่ ไอ้ที่เราไปที่ปราสาทวัดปู ลาวใต้อะ ไอ้พวกนี้ ล้อมกองทัพชัยเชษฐา หายสาบสูญเลยไม่รู้ไม่รู้เป็นหรือตายหายไปเลยนั่นนะ ไอ้พระเจ้าเชษฐาเนี่ยไอ้พวกอัตตปือล่อได้อยู่เลย ประวัติศาสตร์มันมีอยู่ทั้งนั้น เพราะเราถือว่าพวกเราถือว่า สร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติ แล้วก็เราได้มาเที่ยวสนุกด้วย เดี๋ยวผมไปดู ผมมาเคยมาแล้วแต่ว่าหลายปี จะไปดูที่นั่นหน่อย เป็นไงโจ
ไป ให้ขวัญกำลังใจ